สวัสดีค่ะ หาเงินง่ายๆได้แค่ปลายนิ้วมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะปูก็จะมาทบทวนแล้วก็ถอนเงินจากแอป Readward ค่ะ เขาเป็นแอปอ่านนิยายสร้างรายได้นะคะ แล้วก็มีภารกิจอื่นๆ ให้เรานั้นทำแล้วก็เก็บเหรียญไว้แลกเป็นเงินสดโอนเข้า True Money ค่ะอ่ะ เราเข้าไปภายในแอปพลิเคชันกันเลยจ้า พอเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะอยู่หน้าแรกเลยก็คือศูนย์หนังสือ ก็เป็นนิยายทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกอ่านได้นะ แล้วก็ฟองเหรียญสีเหลืองนี้ก็สามารถกดรับได้เช่นเดียวกันค่ะ อ่า เดี๋ยวปูกดให้ดูนะ เหรียญหนึ่ง อ่า เขาก็จะถ่วงเวลา สาม วินะคะ ทีนี้ถ้าเราอยากได้คะแนนคูณสองนะคะ เราก็คลิกดูโฆษณานะ แต่ตรงนี้ปูไม่คลิกนะ กดกากบาทปิดไปค่ะ ก็ประมาณนี้แหละนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้คะแนนเนาะ ทีนี้ไปที่เมนูที่สอง นวนิยายก็ไม่ต่างจากหน้าศูนย์หนังสือนะคะ อ่ะ ไปที่หน้างานหน้างานตรงนี้นะคะ ก็จะมีเมนูที่อยู่ใกล้กันนะคะ ก็คือเมนูเชิญเพื่อนแล้วก็หน้างาน ถ้าใครสนใจอยากหารายได้เสริมจากแอปนี้นะคะ ปูก็ขอฝากรหัสเชิญด้วย สามเก้าหกสี่สองสองหนึ่งแปด สามเก้าหกสี่สองสองหนึ่งแปด เดี๋ยวปูจะคัดลอกแล้วก็วางลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ถ้าสนใจก็สมัครได้เลยค่ะ หน้านี้นะมีหีบสมบัตินะคะ ให้เรานั้นคลิกรับคะแนนด้วยนะ เขาจะมาทุกๆสามชั่วโมงค่ะ หลังจากที่เราคลิกนะ อ่ะ เดี๋ยวปูคลิกให้ดู ก็จะหน่วงเวลาสามวินะคะ แล้วก็ตกลง อ่ะ ตรงนี้นะคะไม่มีวิดีโอนะ ทีนี้ข้างบนค่ะ ข้างบนเลย ดูวิดีโอทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อนๆก็กดดูได้เลยนะ อ่ะ ทีนี้เราจะไปที่หน้างานนะ หน้างานตรงนี้ค่ะ เขาก็จะแสดงยอดเหรียญของเรานะคะ ว่าเรามีเท่าไหร่หรือสวัสดิการวันนี้ ลงมาก็จะเป็นเมนูเช็คอินนะ แล้วก็งานประจำวันนะคะ ก็จะมีสองค่ายนะ แท็บโบนัส แล้วก็แอดโจโบนัสค่ะ ในส่วนของแอดโจโบนัสนะคะ ตรงนี้ปูแนะนำเลย เพราะว่าเขาจะให้คะแนนง่าย ข้อเสนอของเขานะคะ ก็คือโหลดแอปนั่นแหละนะคะ แต่ละแอปเขาจะมีคะแนนให้นะคะ แล้วก็เขาให้คะแนนเป็นนาทีนั่นแหละ ถือว่า ค่ายนี้เล่นง่ายนะคะ แนะนำเลยเนาะ อ่ะ งานประจำวันก็ไม่ต่างอะไรจากแอปข้างบนนะคะ แท็บโบนัส แอดโจโบนัสนะคะ แล้วก็หมุนลุ้นโชค ตรงหมุนลุ้นโชคนี้นะคะ ก็จะเป็นการหมุนวงล้อ วันหนึ่งนะคะ เขาให้เราเข้าไปเล่นวันละสี่รอบนะคะ แล้วก็หมุนได้ครั้งละสิบนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะ เมนูเชิญเพื่อน แล้วก็สุดท้ายก็คือรับโบนัสจากแบบทดสอบนั่นเองค่ะ นี่คือภารกิจนะคะ ที่เราจะต้องทำให้ได้ทุกวันนะคะ ทีนี้ไปที่ของฉันเมนูสุดท้ายรูปคนนะคะ ก็จะมีชื่อเรา ไอ ดี เรา ยอดคงเหลือ เมนูแลกเปลี่ยนก็คือการถอนเงินนั่นเอง เหรียญวันนี้เหรียญสะสมนะคะ แล้วก็ถ้าใครสมัครแอปนี้แล้วเนี่ยใส่รหัสเชิญหน้านี้นะคะ คลิกเข้าไปได้เลย แล้วก็กรอกรหัสเชิญของปูก็คือ สามเก้าหกสี่สองสองหนึ่งแปด นั่นเองค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยเมนูต่างๆนะคะ เพื่อนทั้งหมดเราเชิญ เชิญได้กี่คนมีใครบ้างนะคะ เกม ล็อบบี้เกมฟรี มีบันทึกประวัติ หรือต้องการความช่วยเหลือ ถ้าใครเล่นแอปนี้แล้วมีปัญหานะคะ สามารถมาคลิกตรงนี้ได้ แล้วก็เขาจะมี Facebook ทบทวนประมาณนี้ล่ะค่ะ อ่ะ ทีนี้เราก็ไปแลกเปลี่ยนคะแนนกันได้เลยนะคะ คลิกเลย อ่ะ มาแล้วนะคะ หน้าแลกเปลี่ยนเนาะ สำหรับแอปนี้นะคะ เขาก็จะมี สาม รางวัลนะคะ ก็คือ True Money ค่าโทรศัพท์ แล้วก็ PayPal ค่ะ ก็ถอนขั้นต่ำที่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ แล้วก็ใช้เหรียญอยู่ที่ สาม ล้านเหรียญค่ะ อ่ะ ปูจะโอนเงินเข้า True Money นะคะ ก็คลิกเลย หลังจากคลิกนะคะ ข้อตกลงการแลกเงินก็ขึ้นมา แล้วก็แถบสีฟ้านั้นนะคะ ก็นับถอยหลังเนาะ อ่า นับเสร็จแล้วนะคะ ก็คลิกได้เลยคำว่าเห็นด้วย หลังจากคลิกเห็นด้วยนะคะ ก็มาหน้านี้เลย True Money แลก หนึ่งร้อย บาท การใช้จ่ายเหรียญ สาม ล้านเหรียญ เวลาการสมัครนะคะ หรือวันที่ที่เราถอนเงินนะคะ ก็คือวันที่ สิบเก้า เดือน สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ทีนี้เขาก็จะให้เรากรอกชื่อจริงนามสกุลจริง ตามด้วยเบอร์ True Money พอกรอกเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้คลิกคำว่าแลกค่ะ อ่ะทีนี้หลังจากที่เราคลิกคำว่าแลกนะคะ ก็ขึ้นหน้านี้มาว่าการส่งข้อมูลสำเร็จทางเขานั้นนะคะ ได้รับคำขอแลกเงินของเราแล้ว แล้วก็เราสามารถดูสถานะคำขอได้ในการแลกของฉันค่ะอ่ะ คลิกคำว่าตรวจสอบค่ะ อ่ะ มาแล้วนะคะ หน้าประวัตินะ การแลกเงินของฉัน หนึ่งร้อย บาท True Money Wallet การใช้จ่ายหรือว่าการใช้เหรียญแลกนะคะ ก็คือ สาม ล้านเหรียญ เวลาวันที่ สิบเก้า เดือน สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสี่ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีค่ะ อ่ะ สำหรับแอปนี้นะคะ ถอนแล้วก็ต้องรอประมาณ สามถึงห้า วันทำการค่ะ ไม่ได้โอนไวนะคะ ทีนี้ก็รอเงินเข้านะ วันไหนเงินเข้านะคะ เดี๋ยวปูจะมาโพสต์บอกเพื่อนๆ ที่หน้าช่องหน้าเพจ ยังไงก็คอยติดตามกันด้วยนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้ถอนแล้วนะคะ คะแนนก็ลด ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ใครที่ดูแล้วมีข้อสงสัยอะไรยังไง หรือว่าอยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ ก็ฝากข้อความไว้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนนั้นนะคะ เพื่อนๆก็จะได้รับการแจ้งเตือนเวลาปูอัปโหลดคลิปใหม่ๆนั่นเองค่ะ แล้วก็สุดท้ายเลยนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมวิดีโอนี้ เจอกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ